โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ โรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ตั้งอยู่ที่ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 8 ห้องเรียน นำทีมบริหารงานโดย ผอ.สมเกียรติ ลีสุรพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 103 คน มีการควบชั้นเรียนจำนวน 2 ชั้นคือ ระดับชั้นอนุบาล 1 และระดับชั้นอนุบาล 2 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน การบริหารจัดการโรงเรียน เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ทางโรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน และองค์กรภายนอก ในการบริหารจัดการโรงเรียน มีการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครู ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน และนำข้อมูลมาจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อวางแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียน นำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาลำปลอกโมเดล มาปรับใช้โดยเชื่อมโยงกับหลัก PDCA ในการบริหารจัดการโรงเรียน การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ สนับสนุนให้ครูทุกชั้นเรียนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ควบคู่การใช้นวัตกรรม DLTV เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมจัดทำสื่อ นวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนซ่อมเสริมให้ผู้เรียน เน้นการอ่านออก เขียนได้ และคิดวิเคราะห์เป็น บูรณาการข้อสอบ NT RT และ O-NET ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ข้อสอบได้ จึงทำให้โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ ปีการศึกษา 2566 มีผลการสอบ RT อยู่ในระดับดีมาก ผลการสอบ NT อยู่ในระดับดี และผลการสอบ O-NET มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ในหลักสูตรของโรงเรียน ดังนี้ 1. รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย และ 8. มีจิตสาธารณะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะกีฬา เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประกอบอาชีพที่สุจริต การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ สนับสนุนให้ครูทุกคนเข้าร่วมอบรม ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และรับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ นำข้อเสนอแนะ มาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับ ติดตาม การทำระบบบัญชีทางการเงิน และพัสดุ ให้ดำเนินไปอย่างถูกต้องตามระเบียบ เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านลำปลอกเหนือ มีการปรับปรุงอาคารและสถานที่ภายในโรงเรียน ให้น่าอยู่ สะอาด และปลอดภัยสำหรับผู้เรียน มีห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน